สีพระเหลาเนาพนาพระประเสริฐ พริ้งแพรวเพริดบารมีรัศมีไสว พระครูสุจิตปัญญาภรณ์นามขจรขจาย ชนทั้งหลายได้บูชาซึ่งพระดี กายวาจาน่าเคารพสงบเสงี่ยม เมตตาเปี่ยมล้วนคุณธรรมนำวิถี ชนชื่นชมชมชื่นใจในบารมี เป็นพระดีให้ชนกราบซาบซึ้งคุณ เมื่อวันที่ 6 และวันที่ 7 เมษายน ปีพุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา วัดสว่างโสภิตาราม บ้านสว่างนาฝาย ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีโอกาสจัดงานอันเป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีแก่ชุมชน นั่นคืองานพิธีทำบุญฉลองสัญญาบัตรพัดยศ เจ้าคณะตำบลชั้นโท แด่พระครูสุจิตปัญญาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดสว่างโสภิตาราม เจ้าคณะตำบลพะเหลา และงานพิธีพุทธาภิเษกสมโภชพระประธาน บรรยากาศการจัดงานในครั้งนี้ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าของวันที่ 6 เมษายน มีการตั้งขบวนแห่พัดยศ ณ บริเวณวัดปัจฉิมวัน บ้านเสารีก ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ มีพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมในขบวนแห่ครั้งนี้เป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นขบวนแห่ได้เคลื่อนตัวไปตามถนนเส้นเสารีก สว่างนาฝาย จนมาถึงบริเวณงาน คือวัดสว่างโสภิตาราม ขบวนแห่ได้เวียนขวารอบศาลาการประเรียนจำนวน 3 รอบ หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีสรงน้ำแด่พระครูสุจิตปัญญาภรณ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อเสร็จสิ้นพิธีสรงน้ำแล้ว พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันชื่นชมยินดีแด่พระครูสุจิตปัญญาภรณ์ และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้มีเมตตาจิต ท่านพระครูได้แจกของที่ระลึก เนื่องในงานพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศ แก่ญาติโยมผู้มาร่วมงานในครั้งนี้อย่างทั่วถึงกัน ในตอนบ่ายของวันที่ 6 เมษายน ได้มีการถวายผ้าป่าสามัคคี จากคณะศิษยานุศิษย์จากจังหวัดต่างๆ หลังจากถวายผ้าป่าสามัคคีเสร็จแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันที่ 6 เมษายน สำหรับบรรยากาศของการจัดงานวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2555 นั้น งานพิธีเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา โดยนายวีรชาติผ่องโชติ นายอำเภอพนา ประธานฝ่ายฆราวาส ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มีการอาราธนาศีลและรับศีลตามพิธีทางพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นนายอำเภอพนา ได้อ่านพระบรมราชโองการแต่งตั้งสัญญาบัตรพัดยศ พระสงฆ์สมณศักดิ์ เจริญชัยมงคลคาถา เวลา 9:30 น.พระราชโมรี รองเจ้าคณะภาค 10 ประธานฝ่ายสงฆ์ ได้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ และสวดทักษิณานุปาทาน เจ้าภาพร่วมกันถวายไทยธรรมไทยทาน พระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา เจ้าภาพร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ในระหว่างนี้ได้มีพระเถรานุเถระจากทิศน้อยใหญ่ทั้งหลาย มาร่วมแสดงมุทิตาจิตอย่างไม่ขาดสาย มีญาติโยมมาร่วมแสดงความยินดีและร่วมชื่นชมในบารมีของท่านพระครูเป็นจำนวนมาก เวลา 12 นาฬิกาเป็นการเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญแด่พระครูสุจิตปัญญาภรณ์ โดยมีการแสดงตีขิมและรำบายศรีสู่ขวัญจากคณะศิษยานุศิษย์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในช่วงค่ำ คือพิธีทำวัตรสวดมนต์เย็น พิธีพุทธาภิเษกสมโภชพระประธาน มีการแสดงพระธรรมเทศนา สลับกับการสวดพุทธาภิเษกและสวดอิติปิโสจำนวน 108 จบ สลับกันไปเป็นระยะระยะ โดยในคืนวันนั้นมีประชาชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า 1,000 คน สำหรับบรรยากาศตลอดทั้งคืน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนไปถึงเช้าวันใหม่ คือเวลา 6 นาฬิกา นับเป็นเวลาจำนวน 12 ชั่วโมงเต็ม แห่งการบำเพ็ญบารมีสร้างคุณงามความดี ตามหลักบุญกิริยาวัตถุครบถ้วนทั้ง 3 ประการ ได้แก่มีการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ในนามตัวแทนของพระครูสุจิตปัญญาภรณ์ ขอขอบพระคุณพระเถรานุเถระที่เดินทางมาร่วมในงานพิธีในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เดินทางมาร่วมงานทุกๆ ท่าน ทั้งที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรมไทยทาน หรือมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณงามความดี โดยการบวชชีพราหมณ์ ในงานพิธีพุทธาภิเษกสมโภชพระประธาน ร่วมแซ่ซ้องฉลองคุณที่หนุนเนื่อง นามกระเดื่องเลื่องลือไกลใจสุขสม เหล่าผองศิษย์จิตสดใสใจชื่นชม ขอประนมก้มกรกราบทราบพระคุณ ท่านพระครูผู้เป็นหลักศักดิ์สูงส่ง ผู้มั่นคงทรงศีลธรรมค้ำเกื้อหนุน ผู้สอนศิษย์จิตเปี่ยมธรรมคอยค้ำจุน ผู้การุณช่วยปลดสัตว์ขจัดมาร ขอให้ท่านดำรงอยู่คู่ศาสนา สาธุชนได้พึ่งพาเกษมศานต์ เป็นโพธิ์ใหญ่เป็นไทรหนาตราบเท่านาน เหล่าผองศิษย์ก้มกราบกรานท่านพระครู